วันนี้ครับเราก็กลับมากับ map Skibi Defense นะครับ <laughs> โอ้ยเสียงเป็นไรอะพี่เห็นหลายคอมเมนต์บ่นอยู่นะว่าอัปเดตครั้งนี้ทำให้ผ่านด่านยากมากเลยพี่ คือยอมรับจริงนะในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการปรับ Nightmare ที่บัดซบมาก แล้วก็ไม่มีอะไรมากด้วยเนาะเพราะอย่างตัวละครก็เพิ่มมาตัวเดียวใช่ไหมแต่ Nightmare แม่งก็ปรับเลือดเยอะเยอะจริงนะ เยอะจนแบบโอ้โหกูจะผ่านยังไงก่อนอะไรเงี้ยต้องหา skin มาใส่อะเอ้ยเดี๋ยวนะ พี่เพิ่งเห็นว่า G Toilet สี่จุดศูนย์ มันปรับ ปรับภาพตัวละครปะก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวละครหน้าตาแบบนี้ดีหว่า เอ๊ะหรือว่ามันปรับมาพักหนึ่งแล้ววะทุกคน อันนี้พี่อาจจะเบลอๆไปเพราะไม่ค่อยได้ดูตัวละคร แต่ว่ามันมันน่าจะปรับจริงแหละ รู้สึกว่าก่อนหน้ามันมันไม่ใช่หน้าอย่างนี้เว้ย อ่ะ ทีนี้เนี่ยตัวละครที่เราจะมารีวิววันนี้คือตัวนี้เลย ซึ่งตอนแรกพี่เรียก ศูนย์ห้า ที วี ใช่ไหม แต่ก็บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามันคือ โอ ห้า ที วี พี่ บางคนก็ โอ ไฟ พี่อะไรกันแน่วะ เอาเป็นพี่จะเรียก ศูนย์ห้า ละกันนะ เพราะพี่ไม่ชอบคำว่า O น่ะ ก็ขอเป็น ศูนย์ห้า ที วี ละกัน ไม่ได้พี่มันต้องเป็น โอ ไฟ โอ ไฟ <laughs> อ่ะตัวละครนี้นะครับก็ใช้เงินเนี่ย อัพรวมๆถึง หนึ่งพัน ล้านเลย เยอะมากนะ แล้วก็มี skill ability เขาเรียกว่า show off ด้วย ซึ่งความสามารถนี้จะใช้ได้ตอนเลเวลสุดท้ายเท่านั้น ดี พี เอส สูงถึง สิบ ล้านเลย แต่ว่าวางได้แค่หนึ่งตัวละครนะฮะ แล้วก็ ability damage เนี่ยสูงถึง สี่พันห้าร้อย ล้านเลย จริงเหรอวะ จริงเหรออาจจะต้องไปลองแล้วกัน ถ้า สี่พันห้าร้อย ล้านก็ถือว่าแรงมากๆ ทีนี้ก็มาดูข้อมูลกันคร่าวๆนะครับว่าตัวนี้ทำอะไรบ้าง อย่างแรกคือได้รับ boost ได้รับ buff หรือ boost ต่างๆเนี่ยน้อยลงเว้ย เออ แย่เลยนะ ลดไปเยอะแน่ๆเลย โจมตีเป็น Explosion โจมตีเป็น Triangle เป็นสามเหลี่ยม ไม่ได้รับ buff จากนาฬิกา แต่มี ability skill ให้กดใช้ มันดีหรือไม่ดีวะ เอาเป็นว่าตัวละครจะดีหรือไม่ดีเราต้องไปพิสูจน์ในด่านละกันเนาะ เพราะงั้นนะครับเดี๋ยวขอทำการจัดทีมก่อนสักแป๊บหนึ่งนะ เอ้ยเดี๋ยวซื้อตัวนี้มาด้วยดิ คล็อกแซนติสตัวนี้เนี่ยทำการ buff buff time skip แบบรอบตัวเป็นกลุ่ม แต่พี่คิดว่ามันก็น่าจะไม่ติดละกัน อ่ะแต่เอาไปไว้ก่อนละกันเนาะ ในด่านที่เราจะลงก็เหมือนเดิมนะครับ ขอเป็น Endless ละกันเนาะ เพราะมันดูรีวิวง่ายดี ก่อนไปเริ่มก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้คนละหนึ่งครั้งกำลังดีเลย และใครกำลังหาร้านเติม Robux ก็ขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาบริการต่างๆ ในเกม Roblox ขอแนะนำร้าน Bew PaKorn ช็อปการันตีด้วยยอดขายมากกว่า สี่แสน ชิ้นแบบปลอดภัยแน่นอน มีทั้งบริการต่างๆ เช่น map Grow a Garden ที่มียอดสั่งซื้อสัตว์เลี้ยงนับหมื่นชิ้น ที่การันตีส่งตรงและปลอดภัยแน่นอน และล่าสุดก็ยังมีบริการใน map เก้าสิบเก้า Night in the Forest ด้วย และนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม Robux ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ก็ถ้าหากสนใจบริการยังไง ก็ลองดูที่ร้าน Bew PaKorn ช็อปได้นะครับก็สำหรับตัวละครนี้เนี่ยใช้เงินในการลงน้อยมากเลยนะ อยู่ที่ ห้าหมื่น เอง โอ๊ะเอ้ยมันมันก็ได้ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวขอขายใหม่ดิ เออ เข้าใจแหละว่ามันทำการลด damage ที่ได้รับ buff อะลองดูจากตรงนี้นะครับ แค่ buff damage อะ boost damage แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่พอวางเนี่ยมันถูกลดลงเหลืออยู่ที่ โอ้โห สิบสี่เปอร์เซ็นต์หายไปแบบหายเลยนะ หายไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือโคตรเยอะเลย เออเอาเป็นว่าช่างมันละกัน ก็เลเวลหนึ่งก็ ดี พี เอส แสนกว่าเลยนะ ก็ถือว่าเยอะมาก ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอทำการอัพเลเวลตัวละครให้ตันก่อนละกันเนาะ แล้วเราค่อยมารีวิวทีเดียวนะฮะ พออัพเลเวลเนี่ยรู้สึกดีไซน์ตัวละครจะมีการเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละนิด พอเลเวลสามก็จะมีหมวกแล้วก็มี เออเขาเรียกว่าไง ง่ามดาบเหรอ อู้พอสี่ดาวเนี่ยก็ อ๋อมันคือมีดเว้ย มีความคมขึ้น แล้วขึ้นห้าดาว โอ้โห ห้าร้อยกว่าล้าน รวมๆก็คือใช้เงินทั้งหมดประมาณ หนึ่ง บี ใช่ไหมที่มันเขียนก็คือ หนึ่งพัน ล้านเนาะ เอาจริงก็ไม่ได้เยอะมากนะ ทีนี้ความสามารถต่างๆนะครับ อย่างแรก shoot การยิงปืนใช่ไหม ดี พี เอส สิบ ล้านนะ ก็เยอะอยู่ไม่ได้แย่ คือ damage ประมาณ เจ็ดแสน ไม่แรงหรอก แต่ว่า Attack Cooldown มันค่อนข้างเร็วนะครับ ก็รวมๆ ดี พี เอส มันสูงเนาะ ต่อไป Ability Skill Show Off นะครับ ดี พี เอส ยี่สิบเจ็ด ล้านฮะ ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรอ Damage หกจุดห้าเจ็ด billion Attack Cooldown ศูนย์จุดศูนย์หก อ่า แต่ก็เข้าใจแหละ Cooldown skill จริงๆ มันค่อนข้างนานนะ จริงๆ มันนานมาก ต่อไปความสามารถ Bridge นะครับ ก็ ดี พี เอส ยี่สิบเอ็ด ล้านกว่าๆ โอ้เยอะนะ Dasher ใช้มีดก็ สิบ ล้านกว่าๆต่อวิ อืม รวมๆมัน ดี พี เอส ทั้งตัวมันก็ ก็ไม่แย่นะ เพราะอย่าลืมว่ามันไม่ได้ใช้เงินเยอะขนาดนั้นด้วย แต่ถามว่าดีไหมก็ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ทีนี้เดี๋ยวลองอย่างหนึ่งสิ คือตัวละครนี้มันบอกว่ามันรับ boost รับ buff ได้ ใช่ไหม มันบอกว่าได้รับ ได้รับ buff damage buff ต่างๆเนี่ยลดลง แต่พี่ไม่รู้ว่าเราสามารถ link boost ได้เปล่า เพราะงั้นเลยเอา ดี เจ Speaker มานะครับ มาเราทดลองทุกอย่างเลย อ่ากดอัพไป แล้วก็ทำการ link target อืม กด buff แบบ single target เอ้ย boost แบบ single target ไม่ได้ แต่ boost แบบรอบตัวสามารถรับได้นะฮะ ก็เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี ทีนี้มาดูในส่วนของ Scientist Clock Guy กันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการ boost เอ้ย time skip ทุกตัวรอบๆตัวนะฮะ ลองสังเกตสิ ติดไหมวะ เออเออไม่ติดเว้ย เมื่อกี้ตัว Silver เนี่ยติด แต่ว่าตัว ศูนย์ห้า โอ ห้า โอ ห้า เลยเนี่ยแม่งไม่ติดเว้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองวาง Shadow เพิ่มอีกตัวสิ ลองสังเกตจาก Shadow ก็ได้ ถ้า Shadow ขึ้น แต่ตัวนี้ไม่ขึ้นก็แปลว่าไม่ติด โอเค ชัดเจนเลย Shadow ขึ้นนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับตัวนี้เนี่ย ได้รับ buff จากรอบตัวเท่านั้น เจาะจงแบบ single target เป้าหมายเดี่ยวไม่ได้ นาฬิกาไม่มีทางได้รับเลย อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งรวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่เก่งนะ แต่ไม่ใช่ว่าเก่งสุด เข้าใจความหมายใช่ไหม เก่งระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แบบเก่งเวอร์วังไปเลยเนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู skill show off กันดีกว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ตัวละครที่ออกมามันยังเลือดไม่เยอะเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวพี่ขอทำการข้ามไปที่ wave เก้าสิบห้า เลยละกัน เพราะ เก้าสิบห้า เนี่ย ตัวละครที่ออกมาจะเลือดหลักพันล้านเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึง wave เก้าสิบห้า เรียบร้อย จะเห็นว่าตัวละครเนี่ยทำ damage ไม่ทันเลยเว้ย เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาลองกด skill ดีกว่า มี cutscene ไหม เออ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ คิดว่า cutscene ต้องมีแล้วแหละ ขอเปิดก่อน เปิด cutscene โอเค แล้วก็กดเลยแล้วกันนะ Shadow มันเหมือนเจมส์บอนด์เลย <laughs> เหรอวะ มัน cutscene อะไรวะ มันก็เหมือนการโจมตีปกติของมันไม่ใช่เหรอวะ แล้วประเด็นคือ โอ้โห เมื่อกี้พี่คาดหวังไปเยอะเนี่ย คาดหวังเยอะมากว่าแบบ มันต้องตายทั้งทีมอะต้องหายหมดเลยแถบนี้เว้ย มัน bug หรือเปล่าวะทุกคน <laughs> เดี๋ยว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 ขอขอขอลองใหม่อีกรอบหนึ่งดิ มันไม่ใช่แล้ว มันมันตายแค่ตัวแรกตัวเดียวเหรอ หรอ เอาไว้ตีบอสเหรอ เดี๋ยวพี่ขอลองกดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ มา เอานะ กดเลยนะ ซูมกล้องเข้าไป นี่นี่ชุบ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 ตีรอบตัว ชุบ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  เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่ามันเขียนระยะประมาณสิบหรอวะห้าหรือสิบนั่นแหละทำไมมัน เอ๊ะ แปลกๆ โอ้ ไม่ใช่แล้ว พี่ว่าแปลกๆว่ะทุกคน อ่ะ เอาเป็นว่าก็ก็ตามที่ทุกคนเห็นน่ะ ลองตัดสินใจดูแล้วกันว่า skill มันดีหรือไม่ดี หรืออาจจะเป็น skill ไว้เฉพาะตีบอสเป้าหมายเดี่ยวหรือเปล่า เอาไปลงพวก Nightmare อาจจะดีก็ได้อะไรเงี้ย ส่วนตัวพี่เองก็ เอ๊ะ เหมือนกันก็งงเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวขอปล่อยบ้านแตกเลยแล้วกันนะฮะ เข้าไปเลย เรียบร้อย ก็สูตรเดิม wave เก้าสิบแปด จริงๆ เก้าสิบห้า ด้วยแม่งเอ้ย <laughs> อ่ะ ทีนี้ก็เรามาสรุปท้ายคลิปกันแบบรวมๆดีกว่านะครับสำหรับตัวละครนี้เนี่ย ส่วนตัวมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก่งในระดับหนึ่งเนาะ แต่ไม่ได้เก่งเวอร์มากขนาดนั้น แล้วก็น้องสามารถได้รับแบบ buff กลุ่ม แต่ว่า buff แบบ single target แบบเป้าหมายเดี่ยวอะไรเงี้ยไม่สามารถรับได้ buff นาฬิกาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหรือเดี่ยวก็ไม่สามารถรับได้เลยนะครับ ส่วน skill ability เนี่ยถือว่าใช้เวลา cooldown นานมาก แต่ก็ยังงงๆอยู่มันเหมือนดูเบาแปลกๆเนาะ เออ ดูเบาแปลกๆจริง ทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้แต่ขอแบบสุภาพแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวนะ ไอตัวไดอารี่ เอ้ามัน reset แล้วเหรอเนี่ย พี่จำได้ว่าแม่งไม่ยอมอัปเดตไม่ยอมรีมานานมากอะ่ะ เหมือนผู้พัฒนาแม่งลืมอะ่ะมัวแต่ไปเล่นเกมอื่นอะไรเงี้ย แล้วพี่อุตส่าห์เก็บสะสมครบ สี่สิบสี่ โอ้โห reset เก้าสิบเก้า Robux เออเดี๋ยวไปเติมก็ได้ <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า